ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่ 623 โถงดำมืดพวยพุ่งด้วยความมืดมิดหมอกดำ ไหลเวียนราวกับสามารถกลืนกินความมีชีวิตชีวา ให้ความรู้สึกหม่นหมองและเยือกเย็น ในห้องโถงมีที่นั่งสีดำเป็นชั้นๆยื่นออกไปมีคนนั่งอยู่บนที่นั่งทุกตัวพร้อมรัศมีสีดำพลังชั่วร้ายท้ายมิติถึงกับสั่นสะเทือน โถงแห่งนี้บรรจุไปด้วยกลิ่นอายน่ากลัวเหมือนกับหอหมื่นปีศาจอย่างไรอย่างนั้น ที่ศูนย์กลางมีบัลลังก์ปีศาจ32แท่นยื่นออกไปด้านข้าง มีร่างบนบัลลังก์ปลดปล่อยรัศมีปีศาจสร้างภาพมายาปีศาจที่อยู่เบื้องหลังเอิบอาบด้วยแรงกดดัน ภายใต้แรงกดดันของทั้ง32คนคนอื่นค่อยๆเนี่ยลดศีรษะด้วยความเคารพมีร่างที่พวยพุ่งด้วยเปลวเพลิงสีดำนั่งอยู่ในตำแหน่งประธานเพลิงปีศาจนี้เป็นสีดำราวกับน้ำหมึก แผ่ซ่านด้วยรัศมีบริสุทธิ์ออกมาในเวลาเดียวกัน ขณะคลื่นสองสายไหลเวียนก็ดูแปลกประหลาดมากภายใต้เพลิงปีศาจสายตาไม่แยแสก็กวาดมองท้ายมิติสั่นไหวราวกับหวาดกลัวอย่างไรอย่างนั้น ทุกคนมากันครบหรือยัง บนบัลลังก์ข้างๆภาพเงาที่สวมเสื้อคลุมสีดำเงยหน้าขึ้นเพื่อเห็นใบหน้าขาวซีดแต่ดวงตากับฉายภาพกระแสน้ำวนสีดำช่างแปลกตายิ่งนัก ขณะเกิดปฏิกิริยา อาบไปด้วยความลึกลับที่ไม่อาจอธิบายได้ซึ่งทำให้ผู้คนหลงทางอยู่ภายใน ม่านตานั้นกวาดมองเพลิงปีศาจครั้งนี้เผ่าเทียนมั่วไม่ได้สายนะ ใกล้ออกไปเผ่าซือมัวก็มาแล้วร่างนั้นถูกปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายซากศพน่าขยักขยงแม้แต่อากาศยังเป็นสีเทาขาว ถ้ามู่เฉินอยู่ที่นี่จะจดจำร่างนี้ได้เพราะนี่ก็คือจอปีศาจเฮยซือเทียนที่เคลื่อนไหวจัดการเขาในพิภพเขตล่างหลังจากเขาพูดคนอื่นที่นั่งอยู่ก็เอ่ยปากพวกเขาเป็นตัวแทนแกนนำจักรวรรดิปีศาจต่างมิติ32เผ่าใหญ่ ดังนั้นรัศมีปีศาจในหอหมื่นปีศาจจึงบรรจุไปด้วยพลังงานรุนแรงเป็นทบทวีคูณเมื่อเห็นผู้นำเผ่าทุกคน ร่างเพลิงปีศาจก็ผงกศีรษะเสียงก็ดัง อีก3 เดือนนับจากนี้สนธิสัญญาพันธมิตรมหาพันภพจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง เมื่อเขาพูดประมุขปีศาจทั้งหมด ก็มีแสงน่ากลัวปรากฏในดวงตา ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงเสียงของจอปีศาจสื่อเทียนดังขึ้นรัศมีซากศพนั้นกระจายออกไป เรารอมาหลายหมื่นปีถึงเวลาแล้วที่มหาพันภพจะสั่นสะเทือนภายใต้อำนาจของเรา ร่างนี้มีมือยาวคู่พร้อมกับเล็บสีดำกระทั่งมิติยังถูกแยกออกอย่างง่ายดายโดยเล็บที่แผ่ซ่านด้วยความน่ากลัวนี่ก็คือผู้นำเผ่าเต่ามัวจอปีศาจจ้านเทียน ในโถงคนอื่นก็ส่งเสียงคำรามด้วยเจตนาฆ่า ร่างเพลิงปีศาจยื่นมือออกไปนี่แสดงเห็นถึงอำนาจที่มีเขาคือประมุขเผ่าเซิ่งมัวเป็นผู้นำ32เผ่าใหญ่ จอมปีศาจเซิ่งเทียน เทพปีศาจจักรพรรดิที่ใช้ชีวิตของเทพจักรพรรดินิรันดร์ผนึกเป็นคนของเผ่าเซิ่งมัว นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเผ่าเซิ่งมัวจึงดำรงตำแหน่งผู้นำของจักรวรรดิปีศาจตามมิติ เมื่อเทพปีศาจจักรพรรดิถูกผนึกจอปีศาจเซิ่งเทียนจึงขึ้นเป็นผู้นำของจักรวรรดิปีศาจอย่าดูถูกมหาพันภพตามรายงานถึงจะไม่มีจอมยุทธที่เหมือนกับเทพจักรพรรดินิรันดร์แต่พวกมันก็ยังมีจอมยุทธชั้นยอดอีกนับไม่ถ้วนเช่นจักรพรรดิอัคคีเทพจักรพรรดิสงคราม ที่เป็นภัยคุกคามใหญ่ต่อเผ่าเรา ครั้งหนึ่งเจ้าเคยต่อสู้กับเทพจักรพรรดิอัคคีนี่มันเป็นอย่างไรบ้าง ผู้นำเผ่าเทียนมัวถาม เผ่าเทียนมัวได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับต้นๆของ32เผ่าส่วนประมุขเผ่าคนนี้ก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าจอปีศาจเซิ่งเทียนขณะเดียวกันยังเป็นที่รู้จักในชื่อจอปีศาจอั้นเทียน บอกได้ว่าเขาทรงพลังเพียงใดเนื่องจากสถานะเขาจึงรู้ว่าจอปีศาจเซิ่งเทียนเคยต่อสู้กับเทพจักรพรรดิอัคคีเมื่อ10 กว่าปีก่อนแต่ทั้งสองไม่ได้ทุ่มสุดแรง ขณะเพลิงปีศาจปรากฏในดวงตา เทพจักรพรรดิอัคคีไม่ธรรมดามันทรงพลังในศาสตร์แห่งเปลวเพลิงและมีความรู้แจ้งที่น่ากลัวแม้แต่เพลิงปีศาจเทวะของข้าก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ขณะที่พูดทุกคนในห้องโถงก็ตัวสั่นขนาดเพลิงปีศาจเทวะยังทำอะไรมันไม่ได้เลย แต่ละคนมองหน้ากันขณะแววตาเปลี่ยนไป พวกเขารู้ดีว่าเพลิงปีศาจเทวะของจอปีศาจเซิ่งเทียนทรงพลังเพียงใด แม้แต่คนในระดับเดียวกันก็ไม่กล้าเผชิญหน้าแต่กลับทำอะไรเทพจักรพรรดิอัคคีไม่ได้ ดูเหมือนว่ามหาพันภพก็มีรากฐานใช้ได้มีหนำซ้ำยังมีเทพจักรพรรดิสงครามที่เป็นที่รู้กันว่าอยู่ระดับเดียวกับเทพจักรพรรดิอัคคีข้าว่ามันคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ธรรมดาเหมือนกัน พอไดยินแบบนั้น เฮ้ยซือเทียนเลยบอกว่า ข้าได้ปะทะกับเทพจักรพรรดิสงครามมาแล้วมันทำให้ข้ากดดันอย่างมากถ้าสู้กันด้วยร่างหลักข้าคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันหลังจากนั้นเขากวาดมองทั่วห้องโถงว่ากันว่าพิภพเขตล่างที่เทพจักรพรรดิสงครามถือกำเนิดครั้งหนึ่งเคยประสบกับการลุกลานของเผ่ายี่มัวแต่สุดท้ายพวกเจ้ากลับล้มเหลวยังทำให้ดาวหายนะนั่นมาถึงมหาพันภพไม่ได้เรื่องจริงๆพอได้ยินแบบนั้นทุกคนต่างมองไปยังร่างที่สั่นสะท้านรัศมีปีศาจไม่คงที่นี่คือผู้นำเผ่ายี่มัวคนปัจจุบันแต่ในหมู่จักรพรรดิปีศาจตำแหน่งของเขาอยู่ในอันดับสามัญมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเขาและ32เผ่าใหญ่เขาจึงไม่กล้า จะโต้แย้งกับคำตำหนิของจอปีศาจเฮยซือเทียนได้แต่ก้มหน้าทว่าหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความอดสูการครอบครองพิภพเขตล่างเป็นสิ่งที่ทุกเผ่าปีศาจต้องทำ แต่เผ่ายี่มัวโชคร้ายไปลุกลานพิภพเขตล่างที่มีเทพจักรพรรดิสงครามยิ่งกว่านั้นมันยังข้ามขอบเขตมาที่มหาพันภพและขึ้นเป็นศัตรูตัวฉกาจของจักรวรรดิปีศาจต่างมิติไม่ต้องขุดคุยเรื่องนี้จอปีศาจเซิ่งเทียนโบกมือเทพจักรพรรดิอัคคีและเทพจักรพรรดิสงครามเป็นภัยคุกคามต่อเราก็จริงแต่การฆ่าพวกมันจะง่ายแสนง่ายหากเราปลดปล่อย ท่านเทพปีศาจจักรพรรดิให้เป็นอิสระออกคำสั่งเราจะทำการโจมตีแคว้นวูจิงหัวและแคว้นวูล้างตัวจอมยุทธทั้งสองไว้ไม่ให้พวกเขาไปยังพื้นที่ผนึก รับทราบทุกคนก็โห่ร้องเซิ่งเทียนถึงแม้เราจะสามารถยับยั้งเทพจักรพรรดิทั้งสองได้แต่ผนึกของเทพจักรพรรดินิรันดร์ยังคงอยู่เพื่อต่อต้านพวกเราจะถูกขัดขวางเมื่อเข้าใกล้แล้วเราจะช่วยท่านเทพทำลายผนึกได้อย่างไร คนที่พูดขึ้นเต็มไปด้วยรัศมีปีศาจคล้ายกับมหาสมุทร เขาเป็นผู้นำของเผ่าหลิงมัวเป็นหนึ่งใน32เผ่าใหญ่ จอปีศาจหลิงเทียน จอปีศาจเซิ่งเทียนบอกว่าข้ามีแผนของข้าเพียงทำตามคำสั่งก็พอ พวกเจ้าทุกคนแค่จำไว้ว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายสำหรับเรา แม้ว่าเราจะครอบครองครึ่งหนึ่งของมหาพันภพแต่เราก็แตกต่าง จึงถูกปฏิเสธจากที่นี่เว้นแต่จะสามารถครอบครองได้อย่างสมบูรณ์เพียงเท่านี้เราถึงสามารถสร้างโลกที่เหมาะกับเราได้มิเช่นนั้นเราจะค่อยๆถูกทำให้บริสุทธิ์โดยมหาพันภพหลังจากผ่านไปหมื่นปีพอได้ยินคำนั้นทุกคนก็เต็มไปด้วยความเหน็บหนาว ไปได้ จอปีศาจเซิ่งเทียนไม่พูดต่อทุกคนก็โค้งคำนับและเขาก็หายไป ผู้นำ32เผ่าก็ลุกขึ้นและเดินออกไป เพียง10ลมหายใจหอหมื่นปีศาจก็ว่างเปล่า จอปีศาจเซิ่งเทียนมองไปยังทิศทางของมหาพันภพ ท่านเทพปีศาจเมื่อท่านกลับมาก็จะเป็นวันที่เราเหยียบมหาพันภพไว้ใต้ฝ่าเท้า ในเวลานั้นทุกสรรพชีวิตในมหาพันภพต้องชดใช้เวลา 49,000 ปีที่ผ่านมาทวีปเทียนลั่ววังสวรรค์บรรพกาลสายทานพลังงานหลิงลอยขึ้นทำให้เกิดการกระเซ็นและเอิบอาบด้วยคลื่นหลิงบริสุทธิ์กลายเป็นหมอกกระจายไปทั่วบรรยากาศทั่วบริเวณทั้งสดชื่นและสะอาดแท่นหินที่ตั้งอยู่สองฝั่งของสายทานมีร่างเงาอ่อนเยาว์จำนวนมากนั่งอยู่ด้านบนดูดซับคลื่นหลิงเพื่อชำระร่างกายมีลานประลองอยู่ไกลออกไปพร้อมกับเสียงตะโกนโวกเวก วังสวรรค์บรรพกาลไม่ได้เงียบสงบเหมือนเดิมกลับมีชีวิตชีวามากจนบรรยากาศเปรียบได้กับจุดสูงสุดเมื่อในอดีตเพราะแม้วังสวรรค์บรรพกาลจะมีชื่อเสียงมากในสมัยโบราณแต่ทุกอย่างแบกรับโดยจักรพรรดิฟ้า แม้เราจอมพลจะเป็นจอมยุทธชั้นสูงที่มีความสามารถ แต่ไม่รอให้พวกเขาได้พัฒนาจนมีศักยภาพเต็มที่จักรวรรดิปีศาจต่างมิติก็บุกเข้ามาก่อน ไกลออกไปมีร่างเงานอนเอกเนกบนเนินเขาขณะสายตากวาดมองรอบๆนี่ก็คือมู่เฉิน เมื่อมองเราเยาวชนรุ่นใหม่ที่กำลังฝึกฝน ดวงตามู่เฉินก็พึงพอใจมากตำหนักมู่ค่อยๆทรงพลังมากขึ้นในมือของเขา แม้ว่าเขาจะไม่ได้จัดการโดยตรง แต่ก็ทำให้รู้สึกถึงความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจเพราะเขาเองไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าตำหนักมู่ที่เขาก่อตั้งขึ้นนั้นจะเติบโตขึ้นมีขุมกำลังที่ทรงพลังในมหาพันภพ ขณะตัวเขามองภาพเหล่านี้ด้วยความขี้เกียจร่างโฉมงามซึ่งดึงดูดความสนใจของทุกคนก็ปรากฏกาย นางสวมชุดสีดำที่มีด้ายสีทอง เดินมาตามสายลมช่างเป็นสัญลักษณ์ของความสูงส่ง รูปร่างเป็นโค้งเว้าดวงตาเบาบางมีรอยยิ้มประดับ ชายทั้งหลายแอบมองไปยังร่างงดงามแต่เมื่อกวาดมองใบหน้าพวกเขาก็แดงซ่านสำหรับพวกผู้หญิงมองไปยังจอมยุทธหญิงคนนี้ด้วยความปรารถนาในอนาคตว่าจะครอบครองความงามและความงดงามเช่นนี้ ขณะร่างนั้นเดินไปสายตาก็จ้องมองถูกดึงกลับด้วยความไม่เต็มใจ มู่เฉินก็เกิดรอยยิ้มเมื่อมองร่างงดงามนั้นนางก็บอกว่า ตำหนักมู่ของเจ้าดีทีเดียวมู่เฉินบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ข้าทำเพื่อลูกๆของเรา เมื่อได้ยินคำพูดของเขาใบหน้ารั่วลี่ก็แดง เจ้าพูดไร้สาระอะไรเนี่ยใครจะมีลูกกับเจ้ากัน รั่วลี่ปกติสง่าผ่าเผยแต่ตอนนี้หน้าแดง เราเนี่ยยังไม่ได้เข้าพิธีแต่เจ้านี่ข้ามเส้นเกินไปแล้ว มู่เฉินก็มองหน้าแดงก่ำนั้นด้วยความปรารถนา ทันใดนั้นเขาก็โอบเอวนางล้มลงกองกับหญ้า ตอนที่ล้มลงตัวเขาพลิกตัวรั่วรี่แนบเข้ากับร่างการจู่โจมทำให้รั่วรี่ตกใจนางผลักอกมู่เฉินออกไปร่างกายส่วนบนเนี่ยเอนไปด้านหลังพร้อมกับจ้องมองมู่เฉินเมื่อสัมผัสถึงความอ่อนนุ่มบนร่างกายนั้นสายตามู่เฉินก็เต็มไปด้วยความปรารถนาเราพยายามกันหน่อยไหมพยายามอะไร ลูกๆไงมู่เฉินพูดเมื่อได้ยินคำพูดนั้นใบหน้าของนางก็แดงก่ำกว่าเดิม นางก็เลยใช้ศอกกระทุ้งที่ท้องมู่เฉินทำเอาเขาเนี่ยต้องจุกทีเดียวเจ้าคนพาล ตั้งแต่ยังเด็กนางก็คือจักรพรรดินีตระกูลลั่วเซิน ตอนนี้ดำรงตำแหน่งธิดาเทพเผ่าไทหลิงทุกคนให้ความเคารพไม่มีใครกล้าทำให้นางขุ่นเคืองแต่ตอนนี้กลับเจอมู่เฉินเจ้าเล่ห์ตัวนางเองก็ตกใจเหมือนกัน พอโดนศอกกระทุ้งมู่เฉินเลยบอกว่าข้าจะพานกับฮูหยินตัวเองไม่ได้เลยหรือ รัวรีบอกว่าพูดเรื่องนี้หลังจากที่เจ้าตกลงเรื่องงานแต่งงานกับตระกูลลั่วเซินแล้ว ใบหน้ามู่เฉินก็บูดบึ้งจากนั้นก็ทิ้งตัวนอนบนพื้นและมองขอบฟ้านั้น เมื่อเห็นท่าทางเขาลัวลี่อดไม่ได้จะยิ้ม ทั้งที่รู้ว่าเขาแกล้งทำ นางก็เลยปลอบใจด้วยการจูบไปทีหนึ่งความรู้สึกอบอุ่นนั้นแผ่ซ่านก่อนเขาจะรู้สึกถึงความปรารถนาแต่เผชิญกับแววตานั้นลัวลี่ก็ไม่สนใจนางลุกขึ้นนั่ง เมื่อมองไปยังร่างเพรียวบางนั้นพร้อมกลิ่นหอมมู่เฉินก็ยิ้ม ไฟปรารถนาก็ลดลง เขาค่อยๆวางศีรษะบนตักนางข้ารอคอยช่วงเวลานี้นับตั้งแต่ที่เจ้าออกจากสำนักศึกษาเป่ยชางไปแล้ว ร่างกายรั่วรี่ก็สั่นและค่อยๆมองใบหน้าอ่อนเยาว์นั้น แม้ว่าในเวลานี้จะเต็มด้วยความเฉียบคมแต่ก็มีความเหนื่อยล้าเห็นชัดว่าเขาเตรียมตัวจะหลับแล้ว จู่ๆนางก็รู้สึกว่ามีบางอย่างตอนนี้มู่เฉินเป็นยอดยุทธที่แท้จริงแห่งมหาพันภพพร้อมชื่อเสียงที่ดังไปทั่วล่าแต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาพยายามมากแค่ไหนเพื่อบรรลุสิ่งเหล่านี้นางยังจำได้ว่าเด็กหนุ่มคนนั้นดูว่างเปล่าเมื่อรั่วเทียนเซินพานางกลับไป ในเวลานั้นเขาบอกนางว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นยอดยุทธและจะไม่มีใครพากนางไปจากเขาได้ เพียงแต่ว่าเส้นทางที่ก้าวเดินเต็มไปด้วยอันตราย นางตกหลุมรักเด็กหนุ่มที่พบในสงครามเทพยุทธ รอยยิ้มมั่นใจของเขาส่งตรงมาหานาง ทำให้นางกล้าจะพุ่งเข้าชนกับปัญหาทุกรูปแบบนางจึงกังวลเหลือเกินว่ามู่เฉินอาจสูญเสียรอยยิ้มที่นางรักในเส้นทางแห่งยอดยุทธและถูกปกคลุมไปด้วยบาดแผล โชคดีที่สิ่งที่นางกังวลไม่ได้เกิดขึ้น ลัวรี่ก็ยิ้ม พร้อมกับพูดว่ามู่เฉินเจ้ารู้ไหมว่าสิ่งที่โชคดีสุดที่เคยเกิดขึ้นกับข้าในชีวิตคืออะไร ไม่ใช่การช่วยตระกูลลั่วเซินไม่ใช่การเป็นธิดาเทพเผ่าไทหลิง แต่เป็นการพบเจ้าที่สงครามเทพยุทธสายลมค่อยๆพัดเสียงอ่อนโยนของหญิงสาวดังขึ้น เขารู้สึกถึงอารมณ์ที่แผ่ซ่านทั่วร่างกาย ตัวเขาเลยลืมตาขึ้นและมองไปยังคนรัก ก่อนจะมองผู้คนนับไม่ถ้วนที่ริมทะเลสาบ มีสิ่งดีงามมากมายในชีวิตที่ควรค่าแก่การปกป้อง แล้วเขายอมให้ใครทำลายได้ยังไง แม้ศัตรูเขาจะเป็นปีศาจที่น่ากลัวก็ตาม มู่เฉินค่อยๆหายใจมองลั่วลี่ และพูดว่า ถ้าเราผ่านสนธิสัญญาพันธมิตรมหาพันภพได้แต่งงานกับข้านะ ลั่วลี่ก็มองรอยยิ้มนั้น ก่อนที่นางจะพูดด้วยใบหน้าแดงก่ำข้ายินดีโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ